สวัสดีค่ะ นักศึกษากศนและท่านผู้ชมนะคะ ชั่วโมงนี้พบกับครูปิ๋วบังออนปุยติ ในสาระน่ารู้ที่ครูปิ๋วอยากบอกค่ะ วันนี้ครูปิ๋วมีความรู้ดีๆมาฝากนักศึกษาอีกแล้วนะคะ ความรู้นั้นก็คือ ห้า เทคนิคที่เพิ่มออกซิเจนในเลือดคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ หลายคนที่มีเงินนะคะ ก็จะไปซื้อเครื่องวัดค่าออกซิเจนมาวัดที่ปลายนิ้วนะคะ ถ้าคนปกติค่าออกซิเจนก็จะอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีค่ะ แต่ถ้าไม่อยากเสียเงินไปซื้อเครื่องวัดค่าออกซิเจน วันนี้ครูปิ๋วมีคำตอบนะคะ ว่า จะเพิ่มออกซิเจนในเลือดของคุณได้อย่างไร ติดตามครูปิ๋วได้เลยค่ะ
ข้อหนึ่ง รับประทานผักใบเขียวให้มากขึ้น ถ้าเราเคี้ยวยาก ก็อาจจะหันมาดื่มน้ำใบบัวบกแทนก็ได้นะคะ เพราะว่าจะช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดแดงที่เป็นตัวขนส่งออกซิเจนได้ด้วยค่ะ ข้อสอง พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ ข้อสาม ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ เป็นไปได้ให้แกว่งแขนให้ได้อย่างน้อยวันละห้าร้อยครั้ง ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าเพิ่มออกซิเจนไปเลี้ยงสมองด้วยค่ะ และจบปัญหาโรคออฟฟิศซินโดรมที่ต้องมาปวดบ่าปวดคอปวดไหล่ และช่วยลดพุงด้วยค่ะ ข้อสี่ ดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ต้องเขย่าหรือไปหาซื้อน้ำแร่น้ำอัดลมมา น้ำเปล่าเรานี่แหละดีที่สุดค่ะ ข้อที่ห้า ผ่อนคลายความเครียดบ้างนะคะ อาจจะดูคลิปตลก ฟังเพลงเบาๆ หรือนั่งสมาธิหลับตานิ่งๆก็ได้ค่ะ
ทำได้ห้าข้อนี้ เป็นเรื่องดีแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าสามารถเพิ่มออกซิเจนในเลือดของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสาระน่ารู้ดีๆกับครูปิ๋วได้ ตลอดที่ช่องทางเพจกศน.อำเภอละหานทราย แล้วก็กศน.ตำบลหนองตะคองนะคะ หรือจะผ่านช่องทาง YouTube เรียนรู้กับครูบังออน ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูปิ๋วขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ